พุธจ้ะ
อะ
หยุด
เอาวันพุธ อ่ามื้อนี้ล่ำปิด มื้อนี้วันพุธเด้อบัดนี้มื้อดีพอดีตัวเนาะ
อืมมือสั่นมันดีด้วยตัวนี้โอ
ดาววันพุธ
มื้อสันวันดีพ้อดีวันพุธ
ดีคักดีคัก
วันอังคาร
โอ้
โอ
เมื่อวานนี่บ่ดี้มื้อนี้เป็นวันพุธตัวนี้
มือดีมือดีมือดีมือนี่วันพุธเออเลิกงามยามดีแล้วโอ
มืองามตัวมือร่ำมือรวยตัวนี้โอ้มือทำมาหากิน
้
พุธ
ซื้อง่ายขายคล่องตัว
อ่า
พระอาทิตย์
นี้โอ้
เพิ่นก็ กำลังสิตกดินแต่ว่าบัดนี้พระอาทิตย์
มื้อนี้ มาตั้งศาลเจ้าที่ให้ลูกศิษย์จ้า
ตกดินผัด บ่ร้อนเด้บัดนี้ ความร่มเย็นเป็นสุขสิมาบัดนี้อยู่ทางพุ่นก็บ่มีหม้องซบหม้องส้นหม้องอยู่กับเส้นผมบังตาหลายต้นหมอกต้นไม้ใหญ่ก็ตกออกบัดนี้ก็มาอยู่หม้องนี้แล้วเด้อบัดนี้
เย็นแล้วเออเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว อืม
พอเฮ็ดให้แล้วก็ ย้ายครอบครัวครอบครัวเรื่อง เรื่องความรุ่งเรืองให้มีเจ้านงเจ้านายว่าให้มีกิจการของเจ้าของเป็นส่วนตัว ไปพงไปพักทางใดก็ขอให้ อ่าไปหาอยู่หากินทางใดก็ให้คนนิยมสมพรเด้อบัดนี้เพิ่น อ่าเจ้าของที่นี่เพิ่นก็ไปเรียนเทศน์เรียนธรรมมากับผู้ข้านี่ล่ะ คันเข้ากันได้เด้อ อ่าเปิงบ้านเปิงเมืองเพิ่นเด้อบัดนี้บ่คมบ่งากันให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองให้ หาบเงิน เป็นพันๆล้านเป็นแสนล้านเข้าในเรือนในซานในธรณีเด้อบัดนี้เฮ็ดแล้วก็ขอให้งามครับ คน ที่ทางก็มีหม้องอยู่แล้วเนาะบัดนี้เนาะคนก็สิมีหม้องอยู่เด้บัดนี้เนาะมีหม้องเซาหม้องซนแล้วบัดนี้
อืมเออมีหม่องซบหม่องเซาแล้วบาดนี้เออ
เพิ่นเอาจมาจงมาจอดก็ขอขมาเด้อมาเด้อ อันถึงเพพาอันควร พอดีกับมื้อนี้ก็มีเงินมีทองพอดีเนาะพอได้เฮ็ดให้
อ่า สร้างบ้านสร้างเรือนของหอกของหอให้แล้ว
พอมีเฮ็ดให้สร้างบ้านสร้างเรือนแปลงเรือนแปลงทางให้แล้ว อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเด้อบอกหวยบอกเบอร์เพิ่นเด้ออย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้เด้อบาดนี้แนวใดที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเจ้าที่เจ้าทานอยู่หม้องนี้เคยเคยมาซื้อมาสีมาทางอยู่นี่คันมีคำสาปคำแช่งคำบนคำมันใดก็ขอให้มันปลดมันปล่อยออกไปจากตระกูลเด้อบัดนี้
อืม
จากเงาจากหลานเด้อบัดนี้อย่าให้มันได้มาตกเป็นกรรมเป็นเวรให้ได้ที่ได้ทางผืนแถวนี้เด้อ ทางนั้นก็เป็นป่าดงป่าช้ามาอยู่ เด้อบัดนี้เอา เจ้าที่เจ้าทานที่ทางพามีพาลำพาลอยขึ้นมาเด้ออิสมังกังกีกังภะกมันตังวานามาปาตาพุทโธธัมโมสังโฆโอมอังอัคคเนเกโกโรโกกังเกกังภะกวันตังวิวานะมะปาตาอิตเรเกเกกุสโรโกกัง โอ้ยแองน้ำมาไว้เพิ่นจักหน่อยเด้อตุ่มน้ำโอ่งน้ำเอาไว้นี่เด้อ
อืม
เอาขึ้นนี่ก็ได้ตุ่มน้ำหน่อยๆสิเด้อ กุสมังกังเกกังภะกวันตังอัปปโรโกเตเตสีอาพโยโก
ทุกอย่างยี่สิบ
มีหม่องซื้อมี
กังกังเอคายโยกูรังกังเกกัง
แอ่งน้ำ
ภะกวันตังวิวานามาปาจาพุทโธธัมโมสังโฆปุงมังอิอังภะกวันตังมิวาอันตนากาเกตวดอุตวดอัน
แอ่งแอ่งเงิน
กล้าสาธุสาธุตั้งเฮียนตั้งสร้างทำไมเรารวยบ่
รวย
รวย
เจ้าที่เจ้าทางเศร้าเครียดไป
เศร้าแล
เอาเครีย้ด
เศร้าแล้ว
ว
มาสิให้ห้างให้มีเนาะบัดนี้เนาะ
แล้ว
แม่น
รวยมื้อนี้แล้วเนาะ
จ้ารวยๆมื้อนี้ล่ะ
โดยมือนี้
ถูกเลขรวยเบอร์ไปเลยเนาะ
มือนี้
พันพันล้านร้อยล้านเลยเนาะบัดนี้
พันล้านร้อยล้านแสนล้าน
ล้าน
โอ้เพิ่นก็เศร้า
หมื่นล้าน
อภิมหาเศรษฐี
อภมหาเศรษฐี
สาธุเคยรวยก็รวยกว่าเก่าบัดอาสนะกังเกกังภควันตังเทวานะมะพาทาพุทโธธัมโมสังโฆโอมอังภควันตังอภิวาข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าที่เจ้าฐานอีหลีเด้อบัดนี้มาอยู่หม้องนี้เด้อเจ้าที่ใดที่เป็นสัมภเวสงสัมภเวสี บ่แม่นเจ้าที่เจ้าฐานบ่แม่นเจ้าของที่อยู่นี่บ่ให้มาอยู่นำเด้ออันจนากาเกเกโรกูกังภควันตังเทวานะมะพาทาพุทโธธัมโมสังโฆโอมพุทโธพุทธเจ้าก็เปิดโอมธัมโมพุทธเจ้าก็เปิดผู้บ้านผู้เมืองก็เปิดเด้อลูกหลานมานี่มาเปิดมามามาธรณีอยู่นี่ก็เปิดทรัพย์สมบัติเปิดแก้วเปิดแสนเปิดเงินเปิดทองซะเปิดให้พระโลกโลค่าเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่ดอกเพิ่นไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่หาลางเที่ยเพิ่นบ่ได้มาเมืองหาเพิ่นบอกอ้ายบอกนุ่ง บอกหาเพิ่นบอกน้องบอกอ้ายบอกนุ่งเพิ่นมาเลี้ยงให้ก็อย่าหัวซาเด้อหาเขาขาปูขาปลาเขามานอนเหี่ยวบ่ถูกหลักถูกหม้องบ้านนี้ก็มีเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็มีหม้องสนแล้วเฮียนพี่นางมีหม้องสนแล้วเด้อบัดนี้บ่ได้เปียกฝนดอกเนาะบัดนี้ บ่ได้เปียกฟอกเปียกฝนมีต้นไม้ใหญ่พร้อมบัดนี้เนาะ เออพุทธังธัมมังสังฆังจงบังเกิดเป็นเงินเป็นทองพุทธังธัมมังสังฆัง บอกของที่ว่างนี่นะโมพุทธายะ ลงมาไปเที่ยวกับเราให้ใกล้โตเด้อนี่ครับเราให้ใกล้โต
ฮะ
เราให้ใกล้โต
หาลงมาหามามาถึงเวลาแต่ละเทื่อ
กินยำบ่ จ้าจ้า
ใกล้โต นี่เพิ่นอยากเราให้ใกล้โตก็สิลงไปก็มาเรียกเพิ่นก่อน เราให้ใกล้โต
ตั้งศาล
ตื่นก็ได้ได้จะต้องสิกลับ
ตา ยายแล้วล่ะจ้า แบบสมัยโบราณล่ะ เอากระปี๊บเราเฮ็ดเนาะ
แล้วแล้วล่ะ ขอเอาเว้าเอาบัดนี้เจ้าของ
เก็บเก็บคำถาม
เสร็จสิ้นพิธีกรรมแล
บอกเพิ่น้เอากล่าวเพิ่นเอาเฮาเฮ็ดได้ก็เอา
ว
ก็บ่ยาก ง่ายอยู่